เรื่อง ปราบผีปอบ โดยปรีชา อินทวิรัตน์ เมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีก่อน บ้านดงใหญ่ ในอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม มีหมู่บ้านขนาดกลาง มีคนอาศัยอยู่ประมาณ สี่ร้อย ชีวิต มีความเชื่อเรื่องผีปอบฝังลึกในใจของทุกคน ลุงพรวัย ห้าสิบเอ็ด ปี เล่าให้ฟังว่า ตอนที่ลุงเป็นเด็ก ผีปอบยังมีอยู่ในหมู่บ้าน และเคยเข้าแม่ลุงหลายต่อหลายครั้ง จนกระทั่ง พ่อของลุงต้องไปเรียนวิชามาขับไล่ผีปอบ ที่ลุงรู้มาจากคนเฒ่าคนแก่นั้น ผีปอบอาจเกิดจากคนวิปริตที่อยากจะมีอวัยวะเพศผิดธรรมชาติ ก็จะไปเสาะหาอาคมทางด้านนี้มา พอท่องมนต์บ่นคาถา พร้อมกับเอามือตบเบาๆที่อวัยวะเพศหลายครั้ง อวัยวะเพศก็จะใหญ่ขึ้นตามต้องการ จัดว่าเป็นอวิชชาอย่างหนึ่ง แต่คนที่ทำอะไรวิปริตผิดธรรมชาติเช่นนี้ มักจะควบคุมตัวเองให้ทำตามข้อห้ามของเคล็ดวิชานั้นไม่ได้ ต้องไปกินของแสลงที่คาถานี้ห้ามไว้แทบทุกราย และเมื่อนั้นก็จะกลายเป็นปอบ ในสมัยที่ลุงยังเด็ก มีผัวเมียที่เป็นปอบคู่หนึ่งอยู่ในหมู่บ้าน กว่าชาวบ้านจะรู้ว่าเป็ดไก่ที่อยู่ดีๆก็ตกลงมาจากคอนล้มตายวันละ สามสี่ ตัว อย่างไม่มีสาเหตุ เป็นฝีมือของปอบ ก็เมื่อปอบมีความแกร่งกล้า พอที่จะเปลี่ยนจากการกินสัตว์ปีกมากินคนป่วยแล้ว ระยะนั้นคนป่วยในหมู่บ้านที่อาการไม่หนัก ไม่น่าถึงตายก็ตาย เด็กเล็กเจ็บป่วยนิดๆหน่อยๆ ก็ตายอย่างไม่รู้สาเหตุ บ้านไหนมีคนคลอดลูกใหม่ก็จะได้ข่าวการตายของแม่เด็กตามมาทุกครั้ง ที่เศร้าสลดกว่าเพื่อนก็คือทารกเกิดใหม่ เมื่อไม่มีแม่ให้น้ำนม ก็อยู่ดูโลกได้เพียงไม่กี่วัน แม่ของลุงมีลูกมาก เมื่อคลอดลูกแต่ละครั้ง ปอบก็มาเข้าสิงเสมอ แรกๆ พ่อของลุงต้องไปตามคนที่มีวิชามาขับปอบแก้ไข ครั้นหลายครั้งเข้า ประกอบกับคนในหมู่บ้านล้มตายจากฝีมือของปอบมากขึ้น พ่อของลุงจึงตัดสินใจไปเรียนวิชาขับปอบด้วยตนเอง เมื่อท่านได้วิชาขับปอบมาแล้ว คราวใดถ้ามีคนปวดหัวโดยไม่รู้สาเหตุ ชัก ตาขวาง ออกอาการเหมือนผีเข้า ชาวบ้านก็จะมาตามท่านให้ไปขับปอบให้ทันที เพราะถ้าปล่อยไว้นานเกินชั่วโมง ก็จะกินร่างที่เข้าสิงอยู่ จนเจ้าของร่างตาย พอพ่อของลุงไปถึงบ้านของคนที่ถูกปอบเข้าสิง ก็จะเอาว่านไฟที่มีลักษณะคล้ายๆหัวข่าหัวขิง มาฝนแล้วทาหัวของคนที่ถูกปอบเข้า ปอบก็จะร้อน จากนั้นใช้คาถาอาคมสะกดให้ปอบยอมสยบ และบังคับให้รับปากว่าจะไม่ก่อความเดือดร้อนให้ใครอีก คราวนี้ถ้าอยากรู้ว่าปอบที่มาเข้านี้มีความเป็นมาอย่างไร ใครเป็นเจ้าของ เข้าสิงใครมาแล้วบ้าง กินคนไปแล้วกี่คน ปอบก็จะเล่าให้ฟังจนหมด ลุงเล่าว่ามีชายคนหนึ่งมีวิชาอาคมเก่งกล้า อยู่ยงคงกระพัน ฟันแทงไม่เข้า ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือมาก ชายคนนี้มีวิธีการขับปอบที่ลุงยังจำได้ติดตา คือเขาจะก่อกองไฟกองใหญ่ๆขึ้น เมื่อไฟลุกโชนก็จะขึ้นไปยืนบนกองไฟ ไฟลุกท่วมตัวก็ไม่เป็นอะไร เขาจะยืนบนกองไฟจนกว่าฝ่าเท้าจะแดงเหมือนถ่านไฟ จากนั้นจะขึ้นไปเหยียบหัวของคนที่ถูกปอบเข้าสิง ปอบที่สิงอยู่ก็จะกรีดร้องเสียงแหลมยาวจนยอมแพ้ในที่สุด เมื่อปอบออกจากร่าง คนที่ถูกปอบเข้าสิงก็จะไม่รู้สึกร้อนหรือมีรอยไหม้แต่อย่างใด แต่คนออกอาการก็คือคนที่เป็นเจ้าของปอบ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม จะร้อนเหมือนถูกไฟเผาหัว และมีรอยไหม้เกรียมบนหัว เรียกได้ว่าปอบประจานเจ้าของ อีกวิธีหนึ่งที่ลุงได้เห็นก็คือ เมื่อมีคนถูกปอบเข้าสิง ก็ให้เอาขันน้ำ หรือกะลามะพร้าวครอบหัวคนที่ถูกปอบเข้า แล้วเอามีดโกนรอบขัน ปอบก็จะร้องครวญคราง ทุรนทุราย เชื่อกันว่า ปอบจะอายและยอมแพ้ เพราะคนที่รับผลคือเจ้าของปอบที่ผมจะร่วงหมดหัว คราวนี้ไม่ว่าปอบจะสารภาพหรือไม่ว่าใครเป็นเจ้าของก็ไม่มีผล เพราะจะประจานออกมาให้ชาวบ้านได้รู้ได้ทันที ลุงเล่าว่าแม้จะมีวิธีขับไล่ปอบ แต่คนที่รู้วิชาและท่องมนต์คาถาได้มีน้อย เพราะคาถาเป็นภาษาที่จำยากและยาว หมอมนต์หรือหมอธรรมที่รู้วิชา ส่วนใหญ่ก็มีอายุมาก เมื่อมีข่าวลือว่ามีปอบระบาดหนัก ทุกคนจึงต้องหาวิธีป้องกันปอบดังที่ว่ากันไว้ดีกว่าแก้ ดังนั้นเมื่อมีคนเจ็บป่วยหรือคลอดลูกใหม่ๆ ก็จะไปตามคนที่มีวิชามาที่บ้าน ให้หมอมนต์หมอธรรม หรือผู้รู้วิชา เอาฝ้ายผูกแขนให้คนเจ็บ พร้อมทั้งลงอาคมป้องกันไว้ หรือถ้าจะให้ดีไปกว่านั้นก็ให้นอนในแหจับปลา คือเอาแหมากางเหมือนมุ้ง แล้วให้คนป่วยหรือคนที่เพิ่งคลอดลูกที่ร่างกายยังไม่แข็งแรงเข้าไปอยู่ในนั้น เชื่อกันว่าปอบจะลอดตาข่ายเข้าไปข้างในไม่ได้ แต่ต้องระวังอย่านอนติดลูกแห เพราะปอบจะวิ่งอยู่รอบๆแหนั่นเอง ลุงพรบอกว่าพูดไปตอนนี้อาจไม่มีใครเชื่อ แต่ลุงจำได้ติดตาตั้งแต่ตอนเด็กๆว่า เหมือนจะมีกระแสไฟวิ่งไปเป็นลูกๆอยู่รอบแห มองไม่เห็นเป็นตัวตนชัดเจน แต่สังเกตได้ว่ามีบางอย่างวิ่งไปวิ่งมา ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า นั่นแหละปอบกำลังหาทีเผลอ จะเข้าจัดการคนที่อยู่ข้างในแห ส่วนวิธีกำจัดปอบเมื่อจับตัวได้แล้วก็คือใส่หม้อและเอาฝังดิน ขับเจ้าของปอบออกไปอยู่ตามโคกตามดงนอกหมู่บ้าน จากนั้นชาวบ้านก็จะไปไหว้ผีดอนปู่ตา ขอให้ผีดอนปู่ตาที่เป็นผู้ดูแลคุ้มครองหมู่บ้าน ช่วยดูแลหมู่บ้านให้ปลอดภัย ชาวบ้านเชื่อว่าถ้าบอกปู่ตาแล้ว ตอนกลางคืนปู่ตาจะเดินลากใบตาลรอบหมู่บ้าน เพื่อป้องกันไม่ให้ปอบเข้ามาในหมู่บ้านได้อีก ก่อนนอนชาวบ้านดงใหญ่จะรอฟังเสียงปู่ตาลากใบตาลอย่างเป็นสุข กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้นายเต่าทอง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ลาแล้วไม่ลาลับ จะกลับมาพบกันใหม่
ฉันมองภาพถ่ายที่เธอให้ไว้
สวัสดีครับ
เป็นภาพเตือนใจ แม้ตัวห่างไกลก็เหมือนยังอยู่ เธอถอดวิญญาณให้มาสิง